ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเอมี่นิเช่นะครับ วันนี้เราจะมาทำแกะกันนะครับ แกะอะไรอ่ะ แกะสายรุ้งนะฮะ ก็มาเริ่มทำเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ ปรับก่อน ปรับก่อน เอ้ย ไปปรับทำไม อาจจะมีเสียงนะฮะ เสียงแปลกๆ ก็คือดูละคร โอเคนะ ก็คุณเห็นแกะตัวนี้ไหมครับ มันเป็นแกะสีขาวครับ ขั้นแรกนะ หยิบช่างขึ้นมา anvil นั่นแหละ แล้วก็ไม้ ก็หยิบ enchant หรือว่า เพื่อเป็นชื่อนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น J นะฮะ E B B นะฮะ แล้วก็ T แล้วคุณได้มาปุ๊บ คุณก็เอามาครับ แล้วคุณก็แปะไปที่แกะ นี่ครับ มันจะเป็นแกะสีรุ้งครับ โย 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 ก็ อาจจะถามว่าว่า เวลาตัดแกะมันจะเป็นยังไง ก็จะเป็นสีเลือด มันเป็นตั้งแต่แรกนะ มันก็เป็นสีขาว แต่ถ้า แต่เวลาถ้าตัดอีกฮะ เห็นตรงจุดๆไหมครับ มันจะเปลี่ยนสีไปตามที่มันเปลี่ยน โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาก่อน แกะ บ๊ายบายครับทุกคน